โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอตออฟเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Legend of ymir กันต่อคุณผู้ชมนะครับใน EP ที่ 2 แล้วเป็นยังไงกันบ้างแล้วคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เกมเปิดมาประมาณ 1 สัปดาห์กว่าแล้วนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟคึกคัก active มากผมอยู่เซิร์ฟหลอนเนาะก็เรียกได้ว่าโอ้โหคิวท่วมท้นนะครับแล้วก็เก็บเลเวลกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับเนี่ยคลิปนี้ผมจะมาทำไกด์แนะนำเบื้องต้นละกันสำหรับใครที่กำลังหาวิธีการเล่นนะครับรวมถึงการเก็บเลเวลพัฒนาตัวละครนะครับรวมถึงการที่จะไปลง dungeon ต่างๆนะครับในพวก Daily Quest นะครับว่าต้องลงอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่สำคัญในการทำแต่ละวันบ้างคุณผู้ชมนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวละครอย่างถูกทางนั่นเองนะครับโดยที่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการวิ่งตัว quest หลักนั่นแหละที่เป็นสีทองตัวนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะติดเองคุณผู้ชมนะครับว่าต้องการเลเวลอะไรต่อไปนะครับอย่างผมเนี่ยติดที่เลเวล37นะครับซึ่งก็ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ก็ 36 กับ 74%แล้วเดี๋ยวตัดคลิปเสร็จปุ๊บก็ไปเวลต่อน่าจะอัพแล้วนะครับก็จะสามารถบรรลุตัวของ quest หลักต่อได้นะครับซึ่งบางจุดเนี่ย quest หลักจะเปิดต่อมันต้องทำตัว artifact นะครับให้ถึงเลเวลที่กำหนดก่อนนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยทำมาที่แก่นแท้เลเวล4แล้วเกมบอกว่าถ้าแกไม่เลเวล5แกจะไปต่อไม่ได้นะครับเราก็มาดูได้เลยว่าเราขาดเงื่อนไขอะไรบ้างขาดของอะไรบ้างนะครับที่จะอัพ artifact เหล่านี้เพื่อที่จะให้ตัวละครเนี่ยไปสู่ quest ต่อไปได้รวมถึงค่าพลังจาก artifact เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับใครที่ไหวอะไรก็ดันไปก่อนได้เลย อย่างอันเนี้ยผมทำมาเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่เลเวลหลักอย่างเดียวนะครับอาจจะไปดูพวกอาวุธเก่าแก่ก็ได้อ่ะก็ต้องทำธงของเฟรทำแก่นแท้ artifact ทำโรงตีเหล็กซะก่อนนะครับแล้วก็ option ด้านซ้ายเนี่ยจะบอกว่าอัพเลเวลต่อไปนะครับจะได้ option พิเศษอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับบอกเลยพลังเพิ่มขึ้นด้วยตรงนี้ก็จะเก่งมากขึ้นเช่นกันอย่างเช่นตัวของโรงตีเหล็กของซินดี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราต้องทำการสร้างไอเทมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟาร์มอย่างเดียวนะครับเนี่ยเราก็ต้องไปสร้างไอเทมต่างๆ เพื่อที่จะผ่าน quest ตัวนี้ให้ได้นะครับการสร้างก็ส่งผลต่อการฝังคอลเลกชันด้วย เพื่อที่จะให้พลังเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอีเตอร์ของบอลล็อกต้องไปขุดหินเอยไปเก็บเอยฉะนั้นเนี่ยพวก life skill ที่เราจะเก็บของตาม map ตามฉากเนี่ยมา craft ต่างๆ ก็จะล้อไปด้วยกันหมดเลยนะครับก็ต้องไปเก็บของวัสดุนะครับ material ตาม map ก่อนแล้วก็เอามา craft ได้เช่นกันนะครับถึงจะทำการอัพพวกนี้ไปด้วยกันได้นั่นเองคุณผู้ชมทีนี้ผมก็ทำมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับติดแค่เลเวลผมจะไปฟาร์มที่ไหนได้บ้างเพื่อจะได้ XP ประจำวันนะครับรวมถึงการปล่อยบอทฟาร์มเนี่ยที่ไหนดีนะครับให้คุณผู้ชมไปที่ด้านขวาบนเปิดเมนูขึ้นมานะครับเกมเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้ในเมนูของ Adventure หรือว่าการผจญภัยนะครับมันจะมีตัวของนันวาฮาร่านะครับที่ทุกคนเนี่ยเลเวล25 จะเปิดเข้าไปฟาร์มที่ชั้นแรกเลยนะครับโดยที่ด้านซ้ายบนจะมีแบบทั่วไปกับแบบอินเตอร์นะครับซึ่งก็อาจจะตีกันได้แล้วก็ยากขึ้นด้วยที่โหมดของอินเตอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงได้เนี่ยคุ้มเลย เพราะว่าเราจะเข้าไปฟาร์มได้วันละ 1 ชั่วโมงที่ dungeon แห่งนี้นะครับแล้วก็สังเกตว่าธงเนี่ยมันแดงด้วยต้องระวังตรงนี้นิดนึงรวมถึงการฟาร์มที่นี่เนี่ยดูได้เลยนะครับว่ามัน drop อะไรบ้างใบกาชาก็ drop อันนี้การ์ดเขียวการ์ดแดงนะครับก็เป็นความแรงของการ์ดนั่นเองนะครับที่จะไปเปิดกาชาได้เช่นกันรวมถึงตัวของชิ้นส่วน GV Mix ด้วยนะครับแล้วก็แปลนตำราต่างๆเนี่ยก็จะมี drop ให้ในนี้ของฝังสมุดมากมายเลยตัวของตราเกียรติยศก็มีเช่นกัน ก็สามารถกดเข้าได้นะครับอยู่ได้วันละ 1 ชั่วโมง แล้วก็สามารถจ่ายนาฬิกาในการเติมเวลาการฟาร์มได้ 1 นาฬิกาต่อ 1 ชั่วโมง ค่าประสบการณ์ของมอนในนี้คือเยอะมากตัวละประมาณแบบ 9,000 10,000อะไรอย่างนี้เลยนะครับมอนเวล40 อะไรเอ่ยก็จะมีเปิดให้ด้วยนะครับโดยที่เราสามารถเลือกเลเวลที่จะฟาร์มได้ อย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มเล่นปุ๊บนะครับวิ่งมาถึงเวล25 ปุ๊บเนี่ยก็จะเปิดดันให้ฟาร์มแล้วก็อย่าลืมมาฟาร์มทุกวันขั้นต่ำวันละ 1 ชั่วโมงเพื่อไม่ให้เสียโควต้า การฟาร์มตัวนี้นะครับพอคุณผู้ชมเวล35ปุ๊บอ่ะชั้นใหม่ก็จะเปิดขึ้นมอนก็จะโหดมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองเข้าให้ดูก็ได้นะครับอันนี้ก็เสียค่าเข้า 6,000 มันก็จะสามารถวาร์ปเข้าไปได้เลยง่ายมากเลยนะครับอ่ะอันนี้มาแล้วนะครับใครที่ลืมซื้อยามาเนี่ยก็จะมีตัวของเมอรอนนะครับเป็นคนขายของเบเตเลตให้ด้วยนะครับเนี่ยซื้อยาเติมได้นะครับว่าเราจะพกยาเข้าไปเท่าไหร่เพื่อที่ว่าจะได้ฟาร์มได้อย่างสบายมากขึ้นนะครับอ่ะผมซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะวาร์ปได้เลยนะครับกดขวาบนเนี่ยมันจะเป็นการโดดไปทีละห้องแบบสุ่มนะครับอ่ะก็จะมีห้องหลายแบบให้เราเลือกฟาร์มกันอ่ะผมโดดมาห้องแรกปุ๊บอันนี้เป็นอินเตอร์ชั้นยอดนะครับเนี่ย EXP ซึ่งมอนพวกนี้ก็จะประมาณเวล37นั่นแหละนะครับที่เกมบอกผมวิ่งมาปุ๊บเนี่ยมอนทุบเลยนะครับเราก็หาสักมุมหนึ่งในการเปิดฟาร์มก็ได้ก็ auto ใส่ยา buff ใช้ skill เอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยผมก็ลองมาฟาร์มดูปุ๊บเห็นไหมตัวละ 15,000เป็นไงสบายมากเลยนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมไหวแล้วเนี่ยก็ขยับไปที่ห้องมอน40อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับกดขวาบนเนี่ยมันจะกระโดดไปเรื่อยๆทีละห้องอาจจะไปหาห้องที่เรายืนไหวหรือว่าจะพาเพื่อนในปาร์ตี้มาฟาร์มก็ได้เช่นกันถ้าเกิดเราไปยืนตรงกลางมุมปุ๊บแล้วแบบโอ้โหมอนมันทุบเราโหดมากเราเคลียร์ไม่ทันเลือดไหลเยอะเนี่ยก็สามารถอาจจะมาแอบๆนะครับตรงมุมนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ลองกดดูว่าการตั้งค่าในการฟาร์มเนี่ยเราอาจจะเซตให้มันเฮ้ยแคบหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไปโดนมอนระยะไกลนะครับแล้วเรียกได้ว่ามอนมารุมเยอะเกินไปเราก็ให้มันแคบลงปุ๊บเห็นไหมก็อาจจะประมาณนี้นะครับมันจะได้ไม่ไปเกี่ยวมอนที่ไกลยิ่งขึ้นนะครับเราก็ได้ยืนเฉยๆด้วย เนี่ยเราก็แอบมุมฟาร์มได้ก็ต้องฟาร์มให้คุ้มที่สุดนะครับวันละ1ชั่วโมงขั้นต่ำเนี่ยด้านซ้ายก็จะ cooldown แล้วเรียบร้อยนะครับกำลังนับเวลาถอยหลังเลยว่าผมอยู่มาแล้ว1นาทีครึ่งอะไรประมาณนี้อย่าลืมนะครับเวลาเปิดฟาร์มก็อย่าลืมกินยา buff ด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวของอาหารต่างๆเนี่ยหมูป่าย่างนะครับจะเป็นพวกฝั่งของ defense นะครับถ้าเป็นสเต็กเนื้อกวางเรนเดียร์จะเป็นฝั่งโจมกายโจมเวทเราก็จะตีแรงขึ้นอาหาร1จานนะครับสามารถเอาเนื้อไป craft ได้สบายๆเลยเพราะว่ามันจะมีผลต่อการอัพตัว artifact ที่ผมได้อธิบายตอนต้นคลิปไปแล้วเช่นกันนะครับ1จานอยู่30นาทีนะครับก็อย่าลืมมากิน auto เอาไว้ทำสต็อกไว้เยอะเลยถ้ามีไอคอนรูปตาชั่งคือเราสามารถเอาไปลงขายได้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับอาจจะมาทำตัวของที่มันผูกมัด ID แล้วก็กินเองไว้ก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยมีซุปเห็ดเนี่ย damage skill 1 damage ทุบ 1% นะครับสตูปลาแซลมอนได้ critical rate แล้ว critical damage ประมาณนี้นะครับเราสามารถกดสร้างได้นะครับนี่เลยเกมก็จะพาไปสร้างนะครับนี่ก็เอาพวกวัตถุดิบต่างๆที่เราหาได้เนี่ยเอาไป craft เป็นอาหารมาใช้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดบัตรฟาร์ม XP ด้วยนะครับสีเขียวก็ได้อีก 20% เลยสบายๆถ้าเกิดใครที่มีกำลังทรัพย์ในการเติมนิดนึงนะครับมันจะมีตัวของ Pass XP อย่างคุ้มเลยนี่ครับสิทธิประโยชน์รายวันตรงนี้เนี่ยเราสามารถเติมได้มี buff เล็กกับ buff ใหญ่ที่เป็นตัวของ GV Mix Silver กับ Gold นะครับเนี่ยเล็ก3ดอลใหญ่10ดอลถ้าเป็นตัวของ XP อยากฟาร์มแล้ว EXP ขึ้นไวๆนะครับเราก็จะมาเติมตัวนี้ได้3ดอลเนี่ยจะได้อยู่ที่ 5% นะครับแล้วก็จะมีตัวของ10ดอลแบบแพ็คใหญ่อีก 15% ถ้าเกิดซื้อ2 buff เนี่ยมันก็จะได้ 20% เลยคุณผู้ชมลองดูด้านซ้ายล่างก็ได้นะครับเนี่ยกดมาปุ๊บนี่คือ buff ที่ผมเติมเอาไว้นะครับเป็น buff รายเดือนนะครับซึ่งก็ไม่แพงคุณผู้ชมมีเล็กมีใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบ GV Mix เนี่ยจะได้ตัวของ damage มอนด้วยนั่นเองนะครับผมอ้าวจะตายจะตายจะตายกำลังดูเพลินๆโอ้ใจเย็นนะครับอย่าลืมซื้อยามาเติมให้เรียบร้อยด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือการฟาร์ม ในแบบตัวของ dungeon นั่นเองครับซึ่งอย่าลืมอันนี้ 1 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมมาลงมาด้วยในส่วนของดันวาฮาร่านั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็เนี่ยอาหารจะเพียบเลยด้านซ้ายจะขึ้น buff อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตออกดันก่อนแล้วกันมันโหดมากเลยโอ้ยออกมาข้างนอกแป๊บเกือบ ขิดเมื่อกี้คุณผู้ชมนะครับอ่ะโอ
There have been a lot of INADI fellas going around lately.
เคด้านนอกเนี่ยถ้าเกิดเราฟาร์ม เสร็จแล้วนะครับจริงๆมันก็จะมี dungeon อื่นๆ อย่างเช่นตัวของเขาวงกตเนี่ยสามารถเข้าไปฟาร์มได้เช่นกันนะครับก็จะมีชั้น1เลเวล28นะครับชั้น2เลเวล35 สังเกตว่าเวล35เนี่ยมันจะเปิดชั้นใหม่ได้เยอะมากฉะนั้นเนี่ยช่วง 35เนี่ยรีบขึ้นมาได้ก็จะดีเพราะว่าจะมี dungeon นะครับรายวันในการตีบอสให้ด้วยคุณผู้ชม ดันของตัวเขาวงกตเนี่ยก็มักจะเป็นดันที่เขาเข้าไปฟาร์มทิ้งไว้ เวลาเปิดตัวนะครับหรือว่าจะนอนออฟไลน์เนี่ยไปบอททิ้งไว้ที่นี่ได้นะครับบอกเลยว่ามอนไม่ได้ยากแล้วก็เขาจะนิยมมาฟาร์มที่นี่กันนะเพื่อหาของต่างๆทรัพยากรวัสดุนะครับแล้วก็พวกของฝังสมุดนะครับแล้วก็ห้องมันใหญ่มีหลาย channel สามารถเข้าไปฟาร์มได้กดออฟไลน์ 6 ชั่วโมงต่อวันก็ได้นะครับตื่นมาอีกทีก็ได้ XP สบายๆเลย แล้วก็มีตัวของคาร่าด้วยนะครับอ่ะตัวนี้ก็สามารถเข้ามาฟาร์มเช่นกันนี่คือเขาวงกตที่เขามักจะไปฟาร์มปล่อยทิ้งกันนั่นเองแล้วก็จริงๆเนี่ยตัววาฮาร่านะครับมันจะมีตัวของ dungeon รายสัปดาห์ด้วยนะครับคือวิหารแห่งความโกลาหลแล้วก็โฟกแวงนะครับตัวนี้จะให้เวลาฟาร์ม 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับมันจะ reset วันจันทร์ตอนตี 3ไทยบ้านเรานั่นเองนะครับนี่ก็จะฟาร์มออกวัสดุพวกแปลนต่างๆเนี่ยก็จะไปหาของมาขายกันได้นะครับแต่ว่ามันก็จะโหดตามเลเวลเนี่ยสังเกตว่า 35 อีกแล้วเห็นไหมโอ้เปิดเพียบเลยนะครับยิ่ง 35 ไวเนี่ยก็จะมี dungeon ให้เราลงเยอะมากเลยนะครับรวมถึงตัวของดันบอสรายวันที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในส่วนของออกเดินทาง ตัวเนี้ยจะเริ่มเปิดบอสแล้วนะครับตัวแรกจะเป็นบอสธรรมดาเป็นตี้เล็กนะครับลงได้ตี้ละ 5 คนครับเปิดที่เลเวล28 พอเท่าไหร่นี่ไง35 อีกแล้วนะ35 ปุ๊บเนี่ยจะมีแปลนหมวก drop แล้วนี่ครับเราจะสามารถเริ่มทำการ craft แปลนหมวกสีฟ้าได้แล้วนะครับรวมถึงเกียร์สีฟ้าต่างๆเนี่ยเริ่มจะเต็มตัวมากขึ้นนะครับ dungeon นี้ 5 คนเหมือนกันเข้าได้วันละ 2 รอบนะครับพื้นฐานคืออย่าลืมมาลง 2 รอบมันตีแป๊บเดียวคุณผู้ชมนะครับง่ายๆมากๆเลยรวมถึง raid ก็มีนะครับอันนี้เป็นรายวันเหมือนกันนะครับสตาร์ทที่เลเวล33นะครับตัวแรกเป็นตัวของยารุแฮมชีนะครับตัวนี้ก็เข้าไปตีได้แล้วก็มันจะวิ่งทุบเป็นแบบ map หิมะสวยๆเลยเดี๋ยวผมลงให้ดูกันนะครับรวมถึงตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวของเลเวล38 แล้วอันนี้ผมก็เก็บอีก2เวลเดี๋ยวจะลงของฮุงเดียนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่โหดขึ้นมาหน่อยแล้วก็ของรางวัลครั้งแรกเนี่ยก็จะมีตัวของอาวุธรองฟ้าให้ด้วยไงแล้วก็ไปตีบวก6ได้อีกนะครับถ้าใครมีหลายชิ้นเนี่ยก็อาจจะไล่บวก7 8 9 ไปก็ได้ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกทีก็43เลยไปเจอนิดฮอกที่เป็นมังกรครับอันนี้ผมก็ยังไม่ถึงเนาะก็ลงตัวแรกไปก่อนกันละกันนะครับต้องไต่เลเวลไปก่อนนี่คือเหตุผลนะครับว่ายิ่งเลเวลเยอะไวๆเนี่ยนะครับมันยิ่งไปลงดันที่สูงขึ้นได้แล้วก็หาของมาพัฒนาตัวละครเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองมาให้ดูนะครับเป็นตัวของ Liberty นั่นเองนะครับความยาก1เนาะถ้าเกิด2เนี่ยมันจะเอาเลเวล50นะครับแล้วก็ค่าพลัง100,000ไม่ก็อันนี้คือโหดมากโหดเกินไม่ไหวนะครับอ่ะเอานี่ไปก่อนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะค้นหาปาร์ตี้ได้นะครับใครที่สร้างไว้บ้างอ่ะแบบนี้คือไม่มีเลยซึ่งไม่เป็นไรครับเราสามารถกดถอยกลับไปแล้วก็กดสร้างการเดินทางนะครับเนี่ย Liberty Level 1นะครับแล้วก็เปิดมาให้เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆนะครับเข้ามาจอยปาร์ตี้กันระหว่างนี้จริงๆเราก็ไปเดินเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราติ๊กด้านซ้ายล่างไว้ถ้าเกิดมีคนมาจอยปาร์ตี้เต็มเมื่อไหร่นะครับเราก็สามารถออกเดินทางได้แบบ auto เลยหรือว่าจะกด manual ก็ได้นะครับเนี่ยผมก็สร้างทิ้งไว้หรือว่าจะไปที่แชทโลกก็ได้หาตี้หาคนไปลงบอสกันนะครับเนี่ยแล้วก็พิมพ์ได้ว่าบอส 35 -4ประมาณนี้นะครับแล้วก็โข่งไปก็ได้เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาจอยกันก็ได้เช่นกันระหว่างนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปดูอย่างอื่นรอก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวของบอสเนี่ยจะเล่นยังไงนั่นเองนะครับต่อไปเป็นในส่วนของตัว quest นะครับซึ่งเกมนี้จะมี quest เยอะแล้วหลายแบบมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ว่าง control ตัวละครเนี่ยแนะนำให้มาดูที่ภารกิจตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีตาม field ตาม map ต่างๆเนี่ย field ตัวของช่องเขาอีดุนอุทันกาดแยก Hell Mode อะไรต่างๆนะครับมีชั้นยอดมีเขาวงกตเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถที่จะเลือกมารับ quest ตรงนี้ได้นะครับและสำคัญคือมัน auto run ให้ได้ด้วยนะครับอย่างถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็น quest ทำซ้ำและซึ่งในตัว Daily Quest เองเนี่ยนะครับมันจะมีการบังคับทำอยู่แล้วนะครับผมลองกดให้ดูที่ mission รายวันตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีตัวของ quest ต่างๆเนี่ยให้เราทำกันซึ่งแนะนำให้ทำทุกอย่างทุกวันให้ครบนะครับโดยเฉพาะหลอดบนเนี่ยมันจะได้ของตัวของกล่อง mission รายวันด้วยนะครับแล้วก็จะมี quest ต่างๆที่มันจะบังคับว่าเราจะต้องทำ mission รายวันเนี่ยกี่ครั้งถึงจะผ่านไปได้ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากเห็นไหมตัวนี้มีตัวของเสร็จสิ้น quest ซ้ำเนี่ย10 ครั้งด้วยก็อย่าลืมมาทำเช่นกันแต่ว่าข้อดีคือมันทำง่ายครับตัวของภารกิจเนี่ยมันสามารถรับทิ้งไว้ได้นะครับถ้าเกิดเป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้เขียนอะไรแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ XP จะเยอะมากๆเลยอย่างเช่น ตัวของชั้นยอดนะครับแล้วผมขอดูแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหมตัวของอย่างเงี้ยผมเนี่ยยังไม่ทำนะครับ120 ตัวครั้งแรกเนี่ย XP เกือบ 300,000 เลยถ้าเกิดไปดูหลังๆเนี่ยมันจะแบบ 400,000 500,000 คือเยอะมากแต่ว่าผมเนี่ยไล่ทำไปหมดแล้วมันก็เลยขึ้นว่าทำซ้ำนั่นเองเนี่ยที่ผมทำเสร็จปุ๊บเห็นป่ะ 500,000 600,000 คือแบบอลังการมากนะครับอันนี้ก็ไล่ทำให้เรียบร้อยถ้าเกิดทำเสร็จปุ๊บจะเป็นทำซ้ำและคุณผู้ชมก็ไปทำซ้ำ10 quest ต่อวันนะครับสามารถรับได้อย่างเช่นตัวของอันนี้กดยอมรับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะได้ตัวของอัมพันหรือว่า amber เนี่ยที่เอาไว้ตีบวกนั่นแหละนะครับแล้วก็สามารถ craft ขายเป็นเพชรได้ด้วยคุณผู้ชมนะครับก็ไปดูราคาแต่ละเซิร์ฟเอาได้นะครับกดที่ดำเนินอัตโนมัติด้านล่างเนี่ยสามารถที่จะวิ่ง quest ซ้ำได้ด้วยหรือจะเป็น quest ครั้งแรกก็ได้เช่นกันนะครับจะรับได้สูงสุดเนี่ยถึง10 ครั้งแล้วก็จะ auto quest ซ้ำได้10 ครั้งเช่นกันมันจะทำให้เราสำเร็จ quest นะครับโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเลยไม่ต้องมานั่งคลิกเองด้วยมันไล่ทำให้เลยเนี่ยผมกดเริ่มปุ๊บคือมัน warp ไปหาเลยเนี่ย warp มาแล้วเมื่อกี้เจ้านายสั่งเราว่าให้ไปตีอะไรที่ไหนนะไม่ต้องวิ่งหาอะไรเลยนะครับนี่ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งไปที่มอนที่ต้องการได้เลยนะครับเนี่ยมันก็วิ่งไปเองสบายๆอันนี้เข้ามาในเขาวงกตและที่ผมบอกว่าเรามักจะมาบอทออฟไลน์ทิ้งไว้นะครับเนี่ยปล่อยตัวทิ้งไว้ก็ฟาร์มสบายๆได้เลยนะครับ XP ประมาณตัวละ 6,000 7,000 อะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ buff ที่เรากินด้วยว่าเยอะน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยเกมก็จะวิ่ง auto ได้เนี่ยคนเพียบเลยครับนี่มาบอทซ้ำ quest กันแล้วหาแอมเบอร์ประมาณนี้นะอุ้ยกำลังสอนอยู่เลยปุ๊บนี่มาแล้วนะครับตอนนี้ก็คนครบเรียบร้อยนะครับกดสตาร์ทได้เลยมาครับเข้ามาแล้วอันนี้ผมมาลงให้ดูนะครับเป็นบอส35เองนะครับใครที่35แล้วก็น่าจะคุ้นชินกันกดขวาบนได้เลยนะครับกำจัดรีบัดดี้นะครับนี่แดกเข้ามาแล้วปั๊บโอเคมีเพื่อนแบบว่าน้องวิ่งเข้าไปแบบนำหน้าไปเลยเดี๋ยวจะมี cutscene เล็กน้อยนะครับอันนี้ผมเปิดไปแล้วมันก็จะไม่มีแล้วถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามาก็อาจจะดูการ์ตูนนิดนึงนะครับโอเคครับแล้วก็มา auto ได้เลยนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับอาจจะวิ่งหลบเนี่ย skill หน่อยถ้าเกิดเรา dash หลบนะครับในจังหวะที่มอนตีเป็นสีแดง หลบซะหน่อยคุณผู้ชมนะครับมันจะเลือดลดไม่เยอะมากเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพระก็จะฮิวกันเหนื่อยเนี่ยปุ๊บ dash หลบแต่อย่าลืมว่าด้านขวาเนี่ยมันจะมี cooldown ด้วยนะครับถ้าเกิดมันขึ้นวงแดงมาก็หลบนิดนึงก็ดีนะครับเนี่ยมันเลือด100หลอดนะครับเลือดประมาณ2,800,000นะครับมันก็ไม่ได้ยากมากมายนักนะครับเนี่ยก็ cooldown 10เขา down 45 นาทีด้านซ้ายบนนะครับเราก็ตืบไปเรื่อยๆเนี่ยแป๊บๆเดียวหายไป10หลอดแล้วเนี่ยนะมาแล้ว skill ที่เกิดตบได้เนี่ยมันจะขึ้นว่า unbeatable นะครับในติด cooldown เนี่ย77วินะครับระวังให้ดีๆนะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบโดดเพลินนะ รอบต่อไปเนี่ยก็จะโดดหลบไปได้แล้วนะครับอาจจะกดที่ dash ก็ได้เช่นกันแบบนี้นะครับแล้วก็ติด cooldown นี่ dash เล่นปุ๊บติดปั๊บเลยก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าข้อดีคือเพื่อนๆสามารถตายได้นะครับตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะบังคับให้ไปเกิดตรงเมื่อกี้ที่เราเข้าดันมาเอ้ย ไม่โดนไงนิดเดียวเนี่ยเพื่อนคว่ำไปแล้วเนี่ยเลือดลดเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะครับบางทีมันไม่ได้ล่มหรอกคือมันก็สามารถเกิดมาเติมเรื่อยๆนะครับแต่ว่าระวังเรื่องเวลานิดนึงนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะกลัวว่าเวลาการเคลียร์จะไม่ทันนะครับซึ่งมันก็สบายๆนี่ผมตีไปนาทีครึ่งนะครับอ้าวตูมไงอันนี้โดนเลยกำลังชี้ให้ดูเลือดเลยว่าเลือดบอสเท่าไหร่นะครับเนี่ยหลบไม่ทันนะครับเพราะว่าตัวของ dash ต่างๆติด cooldown อยู่นะครับนี่แล้วก็ set buff นะครับแล้วก็ auto skill ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะมา auto เช่นกันนะครับอาจจะมีคนหลบบ้างไม่หลบบ้างตายเกิดมาเติมใหม่สบายๆนะครับก็ damage ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเวลาเราเปิดเลเวลใหม่ไปเคลียร์มอนเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับว่าตัวของ damage เราทันหรือเปล่าต้องไปอัพของเพิ่มไหมตีบวกทำของฟ้าเปิด option ต่างๆนะครับเพิ่มหรือเปล่า damage เราจะได้มากขึ้นนั่นเองรวมถึงการ form party ก็มีส่วนช่วยเช่นกันนะครับเนี่ย แป๊บเดียวนะครับตอนนี้ผ่านไป3นาทีนะครับผมตีไปแล้วเลือดประมาณเกือบครึ่งหลอดนะครับโอ้มาแล้วอันนี้เอ้ยโดนไปนิดนึงโอ้โหดูดิ dash ผมจะมาแล้วอีกนิดเดียวนะครับถ้าวิ่งได้ก็วิ่งนะครับวิ่งไม่ได้ก็รับเต็มๆไปอย่าลืมซื้อยาเพิ่มเลือดแล้วก็ set auto ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของ skill เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมดึงลงนะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราดึงขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นขอบทองเห็นปะ มันจะทำให้ skill เนี่ยไม่ auto ใช้นะครับเราก็จะลืมดึงลงกึกแบบนี้ด้วยนะครับพอมันกึกปุ๊บเนี่ยมันจะมีขอบทองรอบๆนะครับแปลว่า skill เนี่ย auto อยู่นั่นเองนะครับก็ auto ให้หมดทุก skill เลยจะได้สบายๆนะครับแล้วก็ level up เมื่อไหร่ก็อย่าลืมไปซื้อสมุด skill มาเรียนด้วยนั่นเองนะครับกดที่ skill เนี่ยก็จะมี skill มากมายเลยให้ได้เรียนนั่นเองนะครับอัพเลเวลได้ในการหาสมุดเช่นกันบางคนเนี่ยก็จะหาสมุดเพื่อที่จะเอาตำราเนี่ยมา craft อัพ skill สายตัวเองนะอย่างผมเป็นพระเนี่ยก็เฮ้ยนี่หลบไปทีนึง ก็สามารถหา skill ตำรามาได้หรือจะไปซื้อตลาดก็ได้นะครับถ้าเกิด drop อาชีพอื่นมาเนี่ยก็สามารถไปโยนขายได้เช่นกันคุณผู้ชมนะครับอย่างผมเนี่ยก็นี่มีการ drop นะครับตัวของแผ่นน่าจะเป็นของ mage น่าจะเป็นอันนี้นะครับ Fire of Rune นะครับนี่ของวอลว่าของ mage เนี่ยอันนี้ผมก็เอาไปโยนขายได้เพราะมีตลาด เพราะว่ามีตลาดนั่นเองนะครับนี่ไอคอนที่สามารถทำให้เราเนี่ยไปโยนขายที่ตลาดกลางได้นะครับนี่ตลาดกลางนี่ก็จะมีที่ช้อปปิ้งมากมายเผื่อใครที่อยากจะหาอะไรมาขายนะครับหรือว่าได้ diamond มาขายเสร็จปุ๊บอยากจะเอามาช้อปปิ้งต่อก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นตลาดภูมิภาคที่เป็นตลาดแบบของ rare กว่านะครับก็จะใช้พวกเหรียญ WEMIX ในการซื้อนั่นเองนะครับนี่ของฟางต่างก็มาหาได้เช่นกันนี่ผมก็เปิดเมนูโชว์ไปเลยแล้วกันนะครับบอสเบิร์ดไม่ดูแล้วเพื่อนก็จะความแล้วอุ้ยมีพระ2คนสบายเด้นี่ดีดฮาร์ปกันรัวเลยอ่ะผม skip มาช่วงบอสใกล้ตายเลยแล้วกันนะครับ5 4 4 3นะครับ2 1จะตายแล้วเนี่ยด้านซ้ายก็จะมีแบบคนลง raid คนลงตี้เนี่ยมีการโข่งหาตี้กันหน้าโลกด้วยนะครับสู้ตายเรียบร้อยนะโอ้ย แพ็กเด้งมาเลยเด้นะครับนี่อุ้ยขอบคุณครับโอ้ขอบคุณเช่นกันครับผมนี่น่ารักมากคนนี้พี่เจสนี่นะครับอ่ะแล้วก็จะสรุปผลลัพธ์นะครับว่าเราได้อะไรบ้าง XP ของต่างๆนะครับรวมถึงแอบส่องได้ด้วยนะครับว่าคนอื่นในปาร์ตี้เนี่ยได้อะไรกันบ้างนะครับโอเคเรียบร้อยก็ออกจากด่านได้ครับผมล้มตึงไปเรียบร้อยนะครับกับบอสลิเบดี้ที่เป็นบอสขั้นที่2นะแบบบอสตี้เล็ก 5 คนนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปลงอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าลงได้ 2 ครั้งต่อวันนะครับแล้วเดี๋ยวผมต้องไปลง raid ด้วยซึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็นอย่าลืมทำชี่นะครับซึ่งก็จะเป็นตี้ใหญ่ 15 คนเหมือนกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะหาตี้กัน 15 คนนั่นเองนะครับอ่ะโอเคต่อไปผมจะแวะไปดู quest อีกรอบนึงนะครับอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถที่จะมาทำ quest ตัวนี้ได้ก็อย่าลืมไล่ทำให้หมด ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังทำไม่หมดนะครับอ่ะมันเยอะมากๆเลยเนี่ย90 90เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บ quest แล้วก็เนี่ยผมเก็บไว้ปุ๊บนะครับแล้วก็อาจจะเนี่ยยอมรับปึ๊กปึ๊กปึ๊กได้10 อันนะครับพอครบ 10 ปุ๊บเนี่ยเรากดที่ดำเนินการอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะบอกว่าอ่ะมันจะ auto quest เซตไหนให้เราบ้างซึ่งก็เต็มที่ 10 เหมือนกันถ้าเกิดเป็น quest ใหม่ที่เราเนี่ยยังไม่เคยทำนะครับมันก็จะ run ให้แบบผ่านไปเลยเมื่อเสร็จสิ้นแต่ถ้าเกิดเป็น quest ซ้ำนะครับเกมมันก็จะถามว่าไอ้ quest เนี่ยเราจะทำซ้ำกี่รอบอ่ะเมื่อกี้ที่ผมวิ่งไปก่อนเข้าไป dungeon party เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าอ่ะผมทำค้างไว้ทำซ้ำได้อีกกี่รอบเราสามารถเซตตรงนี้ได้หมดเลยนี่คือความสบายของโหมดภารกิจนะครับซึ่งเราต้องมาใช้งานมาทุกวันรวมถึงการเปิด first clear ด้วยนะครับเพราะว่าให้ของเยอะมากเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวของ quest ที่เป็น quest board กระดาษคำขอนะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถนำมา craft ของฟ้าแล้วของพัฒนาตัวละครเนี่ยได้เยอะมากเลยสังเกตว่าด้านซ้ายผมเนี่ยใส่ของฟ้าเกือบครบตัวแล้ววิ่งมาถึงคุยปุ๊บเนี่ยก็จะมี quest ให้รับทำคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าจะต่างตรงที่ quest นี้เนี่ยมันจะทำได้แค่ครั้งเดียวและรับได้ทีละ quest เท่านั้นด้วยนะครับถ้าเกิดเรารับซ้อนเข้ามาปุ๊บแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะถามว่าจะละทิ้ง quest เก่าหรือเปล่าซึ่งผมก็รับเคยไว้ดูดิ XP 1,200,000อ่ะคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมมาทำแล้วก็จะได้ตัวของตราหายากแห่งการล่าด้วยนะครับแล้วก็พวกตราเนี่ยจะมีมากมายเลยใน quest เนี่ยเราก็สามารถที่จะลองไล่ดูได้นะครับเห็นป่ะ quest นี้ทำได้มีดเขียวนะครับประมาณนี้เอาไว้ทำ life skill นะครับเนี่ยมีค้อนขุดหินสีเขียวแล้วก็มีตราสร้อยสีเขียวเนี่ยมากมายเลยนะครับเนี่ยทำเสร็จ quest เนี่ยมีเพียบเลยอันไหนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะทำซ้ำไม่ได้นี่คุณผู้ชมก็สังเกตว่ามี quest ที่ผมเนี่ยยังไม่ทำอีกเพียบเลยนะครับเนี่ยได้ของบานเลยเนี่ยอีเตอร์เขียวที่ผมเคยมีนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวของตราต่างๆเนี่ยมันสามารถเอาไป craft เป็นของฟ้าได้ที่เห็นผมใส่เยอะๆเนี่ยก็คือเอามาจากตรงนี้แหละคุณผู้ชมนะครับไปที่ตัวของวัสดุสร้างนะครับเนี่ยมันจะบอกว่าไอ้เจ้าตราเนี้ย craft อะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นตัวของวัสดุต่างๆนะครับอาวุธเนี่ยเห็นไหมอาวุธฟ้าของแต่ละอาชีพนะครับเซตของยอมุนนะครับอันนี้เป็นอาวุธหลักแล้วก็มีอาวุธรองที่เป็นอาวุธเสริมด้วยนะครับ5อาชีพเช่นกันแล้วก็มีชุดเกราะทั้งเซตเลยนะครับมีเสื้อกางเกงปลอกแขนนะครับรองเท้าแล้วก็หมวกนะครับแล้วก็ประดับก็ได้เช่นกันเนี่ยมันเอาไป craft ได้หมดเลยฉะนั้นเนี่ยเราอย่าลืมที่จะมาทำ quest เพื่อมาหาตราของการล่าตัวนี้นะครับแล้วก็ไปไล่ craft ของฟ้า ให้ครบตัวเลยคุณผู้ชมนะครับมันก็จะมีของใส่ที่มากขึ้นแล้วก็ตีการันตีบวก6ไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดหาของฟ้าได้มากขึ้นคุณผู้ชมก็มี spare และเพื่อตีขึ้นบวก7บวก8บวก9บวก10ต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเกินบวก6เนี่ยมันเลย safe zone แล้วมันอาจจะมีสิทธิ์แตกได้ถ้าเกิดตีแล้วหายไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะหาของ spare ไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วหลักก็น่าจะประมาณนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องของคอลเลกชันด้วยอันนี้เลยนะครับที่เพื่อนๆจะเอาของมาฝังสมุดได้เพื่อเปิด stat ต่างๆนะครับเป็นโบนัสให้ตัวละครของเรานั่นเองนะครับอย่างเช่นผมมีเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ spear หยาบผูกมัดเนี่ยก็ลงทะเบียนเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับพอมันเสร็จปุ๊บเนี่ยค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับว่าคอลเลคชันเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับแล้วก็อะไรที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถมาฝังได้เช่นกันอันนี้ได้โจมตีเวทมนต์ซึ่งผมเป็นพระผมใช้นะครับเนี่ยเราก็มาไล่ดูว่าอะไรที่เราควรจะหาบ้างนะครับเวลาเราฟาร์มตกมาหรือไปเก็บทรัพยากรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็มาไล่ craft ของนะครับตีบวกฝังสมุดไปเรื่อยอย่างเงี้ยผมมีเซตสีเขียวเพิ่มเติมเนี่ยกดที่รูปสมุดเลยนะครับมันจะพาไปดูเลยว่าเราฝังตรงไหนได้บ้างนะครับอันนี้ผมมีอยู่เสื้อเมื่อกี้1ตัวนะครับแล้วก็ได้แขนเขียวมาด้วยฝังปุ๊บมาแล้ว damage skill นะครับ 0.5% นี่เพิ่มอีก30นะครับก็สามารถมาไล่ทำพลังนะครับได้จากตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ทำ quest วน loop ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หา quest ที่เรายังไม่ทำนะครับรวมถึงมาทำ daily ให้เรียบร้อยในแต่ละวันเนี่ยแล้วก็มาลง dungeon ที่มา limit อยู่นะครับอย่างเช่นตัวของ dungeon วาฮาร่านะฮะที่เราไปฟาร์มอินเตอร์แล้วก็หาของกัน 1 ชั่วโมงต่อวันนะครับรวมถึง dungeon การเดินทางที่เราสามารถที่จะไปฟาร์มต่อวันได้เพื่อหาของต่างๆได้เช่นกันนะครับดัน raid boss 15 คนก็หาที่ได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มที่เขาวงกตได้เปิดทิ้งข้ามคืน 6 ชั่วโมงได้เช่นกันเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าคนเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เกมยังมีพวกระบบการวาร์ปแบบรวดเร็วให้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมจะเริ่มต้นแล้วผมจะปิดคลิปแล้วก็ไปฟาร์มดีกว่านะผมก็เปิดมาที่เมนูภารกิจนะครับแล้วก็นี่เมื่อกี้ผมเซตไว้กดเริ่มเรียบร้อยเกมมันก็จะพาไปเลยนะครับวาร์ปไปวิ่งไปแล้วก็ไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับอะไรที่ผมเรียงไว้เนี่ยมันจะดูไม่ได้ตรงนี้นะครับปกติมันจะเลื่อนได้ใช่ไหมว่าเอ้ยรับอะไรไปบ้างถ้าเกิดมันกำลัง auto run quest เป็นแถวของเราอยู่เนี่ยนะครับมันจะเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับมันจะค่อยๆทำไปเสร็จปุ๊บก็เคลียร์ไปทีละ quest นะครับแล้วก็มากดรับรางวัลได้นะครับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้มีเวลาช่วงที่เรา control ตัวละครได้เนี่ยอย่าลืมมาเปิด quest นี้ทิ้งไว้นะครับให้มันวิ่งเองสบายๆแล้วก็มาแวะลงดันสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะหาอุปกรณ์นั่นเองคุณผู้ชมผมถึงที่หมายแล้วแล้วก็เนี่ยวิ่ง quest ไปนะครับแล้วก็มอนก็กำลังจะเก็บมอนให้เนี่ยมาแปะตัวแล้วเนี่ยคนมาฟาร์มเพียบเลยนะครับก็น่าจะประมาณนี้กับพื้นฐานเกมนะครับคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพกันว่า loop ในการใช้ชีวิตนะครับในการดันพลังทำ quest ต่างๆเนี่ยครับตรงไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เราสามารถ maintain ตัวละครได้ทางไหนบ้างนะครับในการเก็บเลเวลแล้วก็เพิ่มค่าพลังต่างๆให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวว่ายังไงโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับกับคลิป Legend of ymir นะครับในคลิปหน้าถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปหรือว่าไกด์อะไรเนี่ยก็สามารถบอกไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยมาไกด์ให้เท่าที่ผมพอจะทราบแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันผมอยู่เซิร์ฟหลอนนะสามารถมาจอยกิลได้นะครับชื่อกิลงูเกานั่นเองนะครับผมนี่ผมเป็นหัวกิลด้วยนะครับวันนี้ร่ำลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กันนะครับบ๊ายบายทุกคนเจอกัน see you.